NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
เกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขายตลาดสินค้าเกษตรนี่ล่ะค่ะ ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้ก็เปิดตลาดนัดสีเขียวค่ะ เป็นตลาดปลอดภัยปลอดสารพิษ จากฝีมือคนในชุมชนค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเร่งที่จะปัดฝุ่นบขสบ่ว่าจะเป็นบขสหนึ่งหรือว่าบขสปรับอากาศให้เป็นตลาดนัดคนเมืองติดตามข่าวนี้กันค่ะ นี่ค่ะ ตลาดนัดสีเขียวค่ะก็อยู่บริเวณด้านหลังอนุสาวรีย์พระนครศรีบริรักษ์ริมบึงแก่นนครเขตเทศบาลนครขอนแก่นนี่แหละค่ะ ก็พบว่ามีประชาชนค่ะมาจับจ่ายเลือกซื้อสินค้าประเภทผักออร์แกนิกผักปลอดสารพิษ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ในชุมชนนับร้อยรายการเลยทีเดียว
ค่ะ
ซึ่งเทศบาลนครขอนแก่นค่ะ ตอนนี้เปิดพื้นที่ให้ชาวชุมชนค่ะนำสินค้าปลอดสารพิษ รวมทั้งผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพมาแสดงและก็มาขาย เป็นการขายจากผู้ผลิตถึงผู้บริโภคโดยตรง โดยบ่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ
ค่ะ โดยนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นกล่าวว่านะคะ ขณะนี้สถานการณ์การค้าขายของพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งประชาชนโดยทั่วไปจะอยู่ในภาวะของแพงค่ะพี่นก และก็สินค้าราคาแพงด้วย
ค่ะ
ขณะที่ตลาดสีเขียวใจกลางเมืองแห่งนี้ เป็นตลาดที่นำสินค้าจากผู้ผลิตส่งตรงถึงมือผู้บริโภค โดยที่ไม่ผ่านพ่อค้าแม่ค้าคนกลาง และสินค้าตลาดแห่งนี้ยังเป็นสินค้าปลอดสารพิษ อาหารปลอดภัย ทำให้ประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดแห่งนี้ รู้สึกได้ถึงความปลอดภัย และได้สินค้าราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดค่ะ
แม่นค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะเปิดพื้นที่ทางการค้าให้กับชุมชนค่ะ ตอนนี้มีตลาดทุกวันพุธอยู่แล้วค่ะซึ่งก็อยู่ที่สำนักงานเทศบาลนครขอนแก่น
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เตรียมพื้นที่บขสหนึ่ง แล้วก็บขสปรับอากาศค่ะ รวมทั้งถนนคนเดินเนี่ยที่กำลังจะเป็นพื้นที่ทางการค้าที่ครอบคลุมทุกมุมเมืองน้องมิน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดตลาดนัดวันอาทิตย์แบบ New Normal ค่ะ แบบวิถีใหม่ในอนาคตอีกต่อไปค่ะ
ค่ะ
โอ้เห็นผักเราก็เป็นตาแซ่บ ผักปลอดสารพิษนี่